บทที่1นารูโตะในอดีตมีจิ้งจอกปีศาจอยู่ในที่ทำงาน มี9หาง เมื่อสุนัขจิ้งจอกขยับหางภูเขาก็พังทลายและสึนามิก็ลอยขึ้น ชาวบ้านทนไม่ไหวจึงเรียกนินจามาปกครอง นินจาผนึกมันไว้โดยไม่คำนึงถึงชีวิตและความตายของเขา และนินจาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะตาย ชื่อของมันคือโฮคาเงะรุ่นที่4อัญประกาศเดี่ยว จุลภาค เมื่อวันพุธที่8ธันวาคมพ.ศ.ศาลา 2564 ในหอพักนักศึกษาในเจียงเฉิง เรนมิงผู้หิวโหยได้ปิดซอฟต์แวร์วิดีโอและลุกขึ้นไปล้าง ไปทานอาหารเย็นกันลูก เรนมิงพยายามโทรหาเพื่อนร่วมห้องของเขาให้ลุกขึ้น ช่วยพาไปที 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 บ้าเร็วเข้าลุกขึ้นไปด้วยกัน เรนมิงกล่าวว่าเขาขี้เกียจเกินกว่าจะชินกับสุนัขขี้เกียจ3ตัว พ่อ3ตกลงคุณชนะเรนมิงคุ้นเคยกับมันไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้กับเพื่อนร่วมห้องที่ไร้ยางอาย3คนนี้ เขาต้องออกไปทางประตูคนเดียว อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาเหยียบประตูห้องอาหารด้วยเท้าซ้าย เขาก็หมดสติไป โคโนฮะในเดือนเมษายนพ.ศ.ศาลา 2491 เมื่อเรนมิงฟื้นคืนสติเป็นครั้งแรกเขารู้สึกว่าร่างกายของเขากระพือปีกและได้ยินเสียงแผ่วเบา เขาพยายามลืมตาแต่ทำไม่ได้เขาผอล้ออยหลับไปอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นาน เรนมิงตื่นขึ้นและกลับไปนอนเป็นช่วงๆจิตใจของเขาเวียนหัวและเขาแทบจะไม่สามารถบอกได้ว่าเขาตายหรือมีชีวิตอยู่ เมื่อเขาหลับสนิทวิญญาณของเขาก็เข้าสู่พื้นที่แห่งหนึ่ง ในขณะนี้หญิงผมแดงกำลังจ้องมองจิ้งจอกตัวใหญ่ อุซึมากิคุชินะมองดูร่างเล็กๆที่ลอยอยู่ในอากาศกระพริบตาแล้วถามจิ้งจอกตัวใหญ่ว่าเก้าหางนี่ลูกคุณเหรอปรากฏว่าคุณเป็นสุนัขจิ้งจอกตัวเมียใช่ไหม เดิมเก้าหางมองไปที่เด็กที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยท่าทางงุนงง แต่เมื่อเธอได้ยินประโยคนี้เธอก็ระเบิดทันที ชายชราคนนี้จะมีลูกได้อย่างไร อัญประกาศคู่ คุชินะเอียงศีรษะ ถูกต้องเจ้าถูกผนึกมาหลายปีแล้ว ก่อนที่เก้าหางจะมีปฏิกิริยาเธอก็ตบฝ่ามือและแสดงสีหน้าว่าฉันมองเห็นทุกสิ่งแล้ว เธอท้องก่อนถูกผนึกหรือเปล่า คุณใหญ่มากการตั้งครรภ์ต้องเป็นเวลานานใช่ไหม ดูรอยเคราบนใบหน้าของเขาสิมันเหมือนกับนายเลยเก้าหางตัวสั่นด้วยความโกรธมือและเท้าของเธอก็เย็นชาถ้าไม่ใช่เพราะเล็บตั้งแต่หางถึงอุ้งเท้า มันจะต้องกระโดดลงมาตบเธอสมองของผู้หญิงคนนี้เติบโตได้อย่างไร เก้าหางสูดหายใจเข้าลึกๆและตะโกนว่าฉันจะไม่ท้อง เด็กคนนี้เป็นลูกของคุณกับผู้ชายข้างนอกทั้งนั้น เฮ้ อย่างนั้นหรือ ฉันท้องได้เกิน3เดือนแล้ว เดี๋ยวก่อน คุชินะพูดออกจากพื้นที่ปิดผนึกหันหัวของเธอแล้วถามชายผมบลอนด์ที่อยู่ข้างๆเธอซึ่งมองมาที่เธอด้วยความเป็นห่วง มินาโตะทารกในครรภ์ที่3เป็นอะไรเหมือนตอนคุณอายุ1เดือน อัญประกาศคู่ มินาโตะนามิคาเซตะลึง ทารกในครรภ์ตามบันทึกของโรงพยาบาลโคโนฮะทารกในครรภ์อายุ3เดือนจะมีความยาวประมาณ9เซนติเมตรใบหน้าค่อยๆก่อตัวขึ้นแขนขาสามารถแยกแยะได้ชัดเจนนิ้วมือและนิ้วเท้ามีการพัฒนาและผมและเล็บมีเริ่มมีการพัฒนาการเจริญเติบโต วอเตอร์เกตหยุดและถามว่าทำไมจู่ๆถึงถามแบบนี้ล่ะ ตั้งแต่วันที่เขารู้ว่าคุชินะกำลังตั้งครรภ์มินาโตะนามิกาเซได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้นี้และตรวจสอบข้อมูลมากมายเกี่ยวกับโรงพยาบาลโคโนฮะในฐานะอัจฉริยะหลังจากศึกษามาหลายเดือนในแง่ของทฤษฎีเกือบตามสูติแพทย์ทัน อุซึมากิคุชินะก้มศีรษะลงวางมือข้างหนึ่งบนท้องของเธอนึกถึงเด็กที่เธอเห็นในที่ปิดมิดชิดและพูดเบาๆว่าฉันเพิ่งเห็นลูกของเรา เด็กเกิดอะไรขึ้นมินาโตะในคาเซถามด้วยความเป็นห่วงตอนนี้คุณตกตะลึงฉันคิดว่าเป็นเพราะเก้าหางที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นทารกในครรภ์อุซึมากิคุชินะเล่าว่าเพิ่งเกิดอะไรแล้วพูดว่านั่นควรเป็นร่างกายที่มีสติสัมปชัญญะของเด็กฉันตรวจสอบตราประทับและแม้ว่าจะมีสัญญาณขององค์การอ่อนตัวลงเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่ในช่วงที่คาดไว้ฉันไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นอย่างไรฉันกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับการเข้าไปในพื้นที่ปิดผนึกมินาโตะนามิคาเซขมวดคิ้วมันแปลกจริงๆฉันจะขอให้นางบีวาโกะตรวจสอบให้คุณลูกควรดูแลลูกให้ดีใช่อุซึมากิคุชินะตอบเบาๆและหลังจากที่ชูของมินาโตะไนคาเซหายไปสติของเขาก็กลับมาสู่มิติจิตสำนึกอีกครั้ง นี่คือลูกของมินาโตะกับฉันอุซึมากิคุชินะค่อยๆยื่นมือออกมาจับทารกที่ลอยอยู่ในอากาศราวกับว่าเธอต้องการสัมผัสแต่ไม่กล้าสัมผัส เก้าหางจ้องที่เธออย่างว่างเปล่านี่ยังเป็นพริกแดงเลือดที่หนีจากบุคลิกของเธออยู่หรือเปล่าการให้กำเนิดชีวิตใหม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนคนหรือไม่หน้าตานั้นเหมือนกับตอนที่ชายชรามองมาที่เราเฮ้เก้าหางอุซึมากิคุชินะจู่ๆก็ตะโกนแล้วพูดทีละคำฉันจะปราบปรามคุณอย่างแน่นอนในอดีตมันเป็นของมินาโตะเพื่อหมู่บ้านและในอนาคตเพื่อเด็กคนนี้มนุษย์ธรรมดาเก้าหางคำรามและแน่นอนว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาเธอสามารถเปรียบเทียบกับชายชราได้อย่างไรชายชราจะฆ่าคุณอย่างแน่นอนอัญญประกาศคู่คุชินะไม่ต้องการสนใจมันและมองดูชีวิตเล็กๆในฝ่ามือของเขาอย่างตั้งใจจนกระทั่งมินาโตะนามิคาเซะปรากฏตัวต่อหน้าเขาพร้อมกับโฮคางิซารุโทบิฮิซังสามชั่วอายุคนและซารุโทบิบิวาโกะภรรยาของเขา เป็นไงบ้างคุชินะสบายดีไหมมินาโตะถามด้วยความเป็นห่วง ทุกอย่างปกติดีคุชินะส่ายหัวแล้วมองไปที่คู่สามีภรรยาสามรุ่นข้างมินาโตะฉันขอโทษที่รบกวนคุณสองคนตอนดึกได้โปรดคุณบิวาโกะคุชินะเล่าเรื่องทั้งหมดอีกครั้งและซารุโทบิบิวาโกะก็เสร็จสิ้นการตรวจเช่นกันทารกในครรภ์แข็งแรงมากไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆซารุโตบิฮิซานซึ่งอยู่ข้างๆเขาหยิบไปออกมาและกำลังจะเอาเข้าปากแต่ถูกบิวาโกะคว้าตัวอยู่ข้างๆรุ่นที่3ถูเคราของเขาอย่างเชื่องช้าและพูดว่าชายเก้าหางคนก่อนชูริกล่าวคือท่านมิโตะไม่ได้มีสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันตอนที่เธอตั้งครรภ์ กล่าวอีกในหนึ่งไม่มีแบบอย่างสำหรับการอ้างอิงทะเลสาบบิวะมินาโตะโปรดใส่ใจร่างกายของคุชินะในครั้งต่อไปเรื่องนี้อย่าประมาทซารุโตบิบิวาโกะพยักหน้าเห็นด้วยนั่นเป็นวิธีเดียวงั้นเราจะไม่รบกวนคุณแล้วซารุโตบิฮิซานผู้ซึ่งมั่นใจว่าเขาไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้มากกว่านี้จึงกล่าวคำอำลา ในเวลานี้ซารุโตบิฮิเซนอยู่ในสถานะผู้ช่วยตั้งแต่มินาโตะเพิ่งเป็นโฮคาเงะรุ่นที่4เขาคิดว่ามินาโตะยังเด็กเกินไปยูอานะว่าความยากที่จะโน้มน้าวผู้เฒ่าทั้งสองโคฮารุและมิโตะเมนยัน แน่นอนสิ่งที่ยากที่สุดในการจัดการด้วยคือแดนโซเพื่อนเก่าของเขาดังนั้นเขาจึงอยู่ชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือมินาโตะและต้องการช่วยมินาโตะอย่างช้าๆเพื่อสร้างชื่อเสียงและค่อยๆมอบอำนาจตอนนี้เหรินจูลี่กำลังจะคลอดบุตรฮิโรเซนซารุโตบิไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องช่วยมินาโตะให้แบ่งปันความกดดันบางอย่าง หลายคนอาจคิดว่าเขาโลภในอำนาจแต่ณเวลานี้เขาอายุเกือบ60ปีแล้วและเขารู้ว่ากำลังความกล้าหาญและพละกำลังของเขาลดลงอย่างจริงจังเขาแค่อยากจะเป็นคนรุ่นใหม่ของโคโนฮะในขณะที่เขายังมีความแข็งแกร่งอยู่บ้าง หลังจากเห็นคู่รักสามรุ่นแล้วมินาโตะก็กลับมากอดคุชินะอย่างอ่อนโยนและปลอบโยนไม่ต้องห่วงฉันจะปกป้องคุณและลูกเองมินาโตะยิ้มอ่อน นอกจากนี้คุณต้องเป็นแม่ที่โชคดีที่สุดในโลกที่จะได้เห็นลูกล่วงหน้าบอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับทารกคุชินะอดไม่ได้ที่จะนึกถึงสิ่งที่คุณยายมิโตะเคยพูดกับเธอว่าโชคชะตาของเราคือการเป็นภาชนะสำหรับสัตว์หางแต่ก่อนที่เราจะเป็นภาชนะเราต้องเติมความรักให้เต็มก่อนฉันได้พบคนคนนั้นมานานแล้วเป็นคนที่อบอุ่นราวกับดวงอาทิตย์เมื่อมองดูใบหน้าที่ยิ้มแย้มของมินาโตะคุชินะอธิบายอย่างมีความสุขถึงการปรากฏตัวของจิตสำนึกของทารกในครรภ์แม้ว่าฉันจะยังบอกเพศไม่ได้แต่ฉันคิดว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายเขาจะกลายเป็นคนที่น่าทึ่งอย่างแน่นอนในอนาคตอัญญประกาศคู่งั้นตั้งชื่อเขาว่านารูโตะดีไหมนารูโตะใช่นั่นเป็นชื่อของตัวเอกในนิยายของอาจารย์จิระยะเรื่องตำนานความเพียรและความอดทนฉันหวังว่านารูโตะจะเป็นเหมือนตัวเอกของเรื่องด้วยเจตจำนงที่แข็งแกร่งและจิตวิญญาณที่ไม่มีวันตายเป็นชื่อที่ดีนารูโตะนารูโตะบทที่2ชั้นเรียนก่อนคลอดบุตรของคุชินะเมื่อเวลาผ่านไปท้องของคุชินะก็โปนขึ้นทุกวันในช่วงเวลานี้เรนมิงมีความเข้าใจทั่วไปเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาเองตามคำกล่าวในนิยายเขาได้เดินทางไปยังโลกของนารูโตะและกลายเป็นนารูโตะก่อนที่เขาเกิดหรือนี่คือการกลับชาติมาเกิดโดยตรงเรนมิงยอมรับเรื่องนี้อย่างใจเย็นอย่างไรก็ตามเขาเกิดที่สาขาเจียงเฉิงของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากียวนตั้งแต่เขากลับชาติมาเกิดในอนาคตเขาจะเป็นนารูโตะฉันแค่ไม่รู้ว่าเพื่อนที่ดี2-3คนที่ฝึกฝนกับอมตะในชีวิตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรและพวกเขาจะคิดถึงเขาเป็นครั้งคราวหรือไม่เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ยังไม่สายเกินไปที่จะสัญญาว่าจะนำอาหารมาให้ลูกๆจึงไม่รู้สึกถึงความรักของพ่อ แม้ว่าร่างกายของเขาจะพูดหรือขยับไม่ได้แต่สมองของนารูโตะก็ค่อนข้างกระฉับกระเฉงในช่วงเวลานี้คำถามที่เขาครุ่นคิดมากที่สุดก็คือว่าอูจิวะโอบิโตะกำลังจะสร้างปัญหาเมื่อเขาเกิดและเขาต้องการให้พ่อแม่ของเขาเสียสละเพื่อสวรรค์ เนื่องจากแรงหลักของมนุษย์ในระหว่างการคลอดบุตรพลังการผนึกของสัตว์หางในร่างกายจะลดลงโอบิโตะต้องการใช้โอกาสนี้ในการปล่อยเก้าหางเพื่อโจมตีหมู่บ้านโคโนฮะจุดประสงค์น่าจะเพื่อระบายความโกรธหรือความเกลียดชังอย่างไรก็ตามชาติที่แล้วฉันไม่เข้าใจจนกระทั่งได้ดูตอนจบความหมายของโอบิโตะที่ปล่อยเก้าหางในเวลานี้คืออะไร นารูโตะรู้ดีว่าในหายนะครั้งนี้นินจาโคโนฮะนับไม่ถ้วนจะต้องตายรวมทั้งพ่อแม่ของนารูโตะมินาโตะนามิกาวะและคุชินะอุซึมากิอย่างไรก็ตามในเวลานี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้ท้ายที่สุดตอนนี้เขาเป็นเพียงทารกในครรภ์ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเอาชนะครรภ์มารดาของเขาเพื่อเริ่มต้นการฝึกฝนได้ และสิ่งที่นารูโตะสามารถทำได้ในตอนนี้คือดูดซับสารอาหารที่ส่งมาจากแม่ของเขาอย่างอดทนและฟังคำพูดของคุชินะ ถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเห็นนารูโตะในมิติแห่งจิตสำนึกคุชินะมาเห็นจิตสำนึกของนารูโตะทุกวันแล้วจึงพูดกับนารูโตะอาจจะพูดอะไรบางอย่างนารูโตะโตไวพ่อแม่อยากเจอเธอเร็วๆพ่อของคุณเป็นนินจาที่ทรงพลังอย่างยิ่งโฮคาเงะรุ่นที่4แม่ก็มีพลังมากเช่นกันเมื่อเห็นว่าไม่มีจิ้งจอกตัวโตที่นั่นแม่ของฉันสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายดายมีดนตรีประกอบเสียงคำรามของจิ้งจอกตัวใหญ่ในการประท้วงนารูโตะแม่ของนายจะท้องนายลำบากมากต่อไปนายต้องเชื่อฟังนารูโตะพ่อมีเรื่องจะฝากบอกฉันไม่สนหรอกว่าคุณจะเข้าใจหรือไม่ฉันก็อยากบอกคุณอยู่ดี สิ่งที่น่าตกใจคือนารูโตะเข้าใจมันโดยพื้นฐานแล้วเห็นได้ชัดว่ามันเป็นภาษาที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงไม่กี่เดือนผ่านไปนารูโตะก็เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ตัวอย่างเช่นบ้านของเขาอยู่ที่อาคาร101ถนนดัมปูหมู่บ้านโคโนฮะ ตัวอย่างเช่นอุจิวะมิโคโตะเพื่อนสนิทของแม่กำลังจะคลอดบุตร อีกตัวอย่างหนึ่งคือลูกศิษย์ของบิดาข้าพเจ้าเป็นตาปลาตายผมขาวสวมหน้ากาก อย่างไรก็ตามมีสามัญสำนึกบางอย่างกระจัดกระจายอยู่ในโลกนินจาอนิจจาแม่ที่รักลูกคนนี้จะถูกบังคับให้เรียนหนังสือหนักก่อนจะเกิดคุณพบว่าฉันเป็นนักวิชาการในชีวิตก่อนหน้านี้ของฉันหรือไม่นารูโตะเกือบคิดว่าวันก่อนเขาเกิดอาจจะใช้เวลาในชั้นเรียนการศึกษาก่อนคลอดบุตรของคุชินะจนวันหนึ่งในไม่กี่เดือนใครคือหนุ่มหล่ออัญญประกาศเดียวทันทีที่นารูโตะลืมตาเขาก็เห็นชายรูปงามยืนอยู่ข้างหน้าเขา ผมสีบลอนด์อายแชโดว์สีส้มครึ่งวงกลมบนดวงตาของเขาและรอยยิ้มอันสดใสบนใบหน้าของเขาเป็นโฮคาเงะรุ่นที่4ของโคโนฮะพ่อของนารูโตะแววทองของมินาโตะนามิคาเซะและนามิเฟิงมินาโตะที่เปิดโหมดเซียนฉันเป็นใครฉันอยู่ที่ไหนฉันกำลังทำอะไรฉันกรอไปข้างหน้าสู่นินจาเวอร์วอหลังจากที่ฉันหลับไหลหรือไม่นารูโตะคิดอย่างสับสนก่อนที่นารูโตะจะตอบโต้นามิคาเซะมินาโตะก็พูดขึ้นก่อนสวัสดีนารูโตะเราเจอกันครั้งแรกฉันชื่อมินาโตะนามิคาเซะพ่อของเธอนะนี่หลังจากพูดจบมินาโตะก็เกาหัวอย่างเขินอายเล็กน้อย ฉันเป็นพ่อเป็นครั้งแรกและฉันไม่มีประสบการณ์แม้ว่าฉันจะขอคำแนะนำจากกลุ่มพี่ฟุยและนิซาชิเซนไปเกี่ยวกับทำอย่างไรให้เข้ากับลูกชายของฉันและจะพูดอะไรเมื่อฉันเห็นลูกชายของฉันเป็นครั้งแรกฉันมักจะรู้สึกว่าสไตล์ของพวกเขาไม่เหมือนกันมันเหมาะกับฉันมาก555พูดสั้นๆว่าฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเป็นพ่อที่ดีคุณโปรดดูแลฉันในอนาคตด้วยอัญญประกาศคู่พูดเสร็จเขาก็ยื่นมือขวาออกราวกับว่าเขาต้องการจับมือกับนารูโตะโท555คุชินะที่อยู่ด้านข้างก็หัวเราะออกมาดังลั่นเมื่อมองไปที่มินาโตะที่ค่อนข้างซุ่มซ่ามเธอจำได้ว่ามินาโตะกำลังฝึกซ้อมคำปราศัยเปิดการประชุมครั้งแรกกับนารูโตะที่บ้านเมื่อไม่กี่วันก่อนมินาโตะเรียกมันว่าเซอร์ไพรส์ศึกครอบครัวขององค์การพบกันครั้งแรกระหว่างพ่อกับลูก A มือซ้ายจับสะโพกมือขวาบีบคางนารูโตะเจอกันครั้งแรกฉันเป็นพ่อนายนะอัญญประกาศเดี่ยว B เอาแขนแตะหน้าอก555สมกับเป็นลูกชายของฉันดูโดดเด่นมากอัญญประกาศเดี่ยว C มือซ้ายเหมือนกรงเล็บบนหน้าผากเพื่อบังตาขวาและมือขวารองรับศอกซ้ายฉันเป็นโฮคาเงะรุ่นที่4ซึ่งเป็นประกายสีทองของโคโนฮะพ่อของคุณเข้ามามินาโตะมินาโตะอัญญประกาศเดี่ยว D เอามือแตะสะโพกยิ้มเยาะตั้งแต่คุณถามคำถามอย่างจริงใจฉันจะจุลภาคหมิงหมิงฝึกฝนแผนหลายสิบแผนแต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นระเบียบ มินาโตะนารูโตะยังเด็กฉันจะจับมือเธอได้ที่ไหน55นั่นก็จริงมินาโตะก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ นารูโตะมีปฏิกิริยาตอบสนองแล้วในตอนนี้น่าจะเป็นที่มินาโตะเข้าไปในพื้นที่ปิดผนึกในทางใดทางหนึ่งจุดประสงค์คือการพบเขาล่วงหน้า พ่อคนนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างดีนารูโตะพยายามยกกรงเล็บเล็กๆขึ้นมาแล้ววางลงบนมือของมินาโตะที่กำลังจะถอนออก มินาโตะตื่นเต้นจนน้ำตาไหลนารูโตะเห็นด้วยกับฉันไหมอัญญประกาศคู่ใช่คุชินะก็ดีใจมากเช่นกันแต่แล้วแก้มก็พองขึ้นอีกครั้งจริงๆแล้วแม่คุยกับคุณนานมากแล้วคุณไม่สนใจและเมื่อพ่อมาคุณจะทักทายมันไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมเลยมันไม่ยุติธรรมยุติธรรมพูดอะไรบางอย่างที่ไม่ยุติธรรมแล้วอย่าหน้านารูโตะ ว้าวนารูโตะโบกมืออย่างไร้ผลพยายามหยุดแม่ที่ไร้ยางอายนี้ในขณะที่พูดพยางค์ที่ไม่ทราบความหมาย5555มินาโตะยิ้มและกอดแม่และลูกชายขี้เล่น ครอบครัว3คนกำลังเพลิดเพลินกับตัวเองถ้าคุณเพิกเฉยต่อสุนัขจิ้งจอกตัวใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นกระดานพื้นหลัง คือไอ้มนุษย์โง่ฉันอิจฉาเล็กน้อยถ้าชายชรายังอยู่รุ่นที่4เอ๋ผิดสี่ชั่วอายุคนพี่ยงใดเข้ามาได้ยังไงก้าวหางพบจุดบอดผมเพื่อที่จะได้พบกับนารูโตะก่อนหน้านี้ฉันได้พัฒนากลอุบายเซียนฟ้า Father and Mother Chakra Resonance Concerto ฮะแม้ว่าก้าวหางรู้อยู่แล้วว่ามินาโตะคือคุณธรรมนี้แต่เขาก็ยังชินกับมันไม่ได้ผู้ชายคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่อัญประกาศเดียวพูดง่ายๆก็คือการเพิ่มการรับรู้ผ่านความเป็นอมตะจากนั้นปรับจักระของคุณให้เป็นความถี่ที่แน่นอนตามความผันผวนของจักระของคุชินะจากนั้นควบคุมพลังงานจิตจากนั้นคุณสามารถเข้ามาผ่านผนึกได้ด้วยเหตุผลนี้ฉันจึงฝึกฝนความเป็นอมตะเป็นอย่างดีมา 2-3 เดือนแล้วและปฏิบัติการแบบนี้ก้าวหางซึ่งถูกตอกตะปูทั้งสี่แสดงความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง นารูโตะในอ้อมแขนของคุชินะพูดแบบเดียวกันที่ชั้นบนพ่อของฉันน่าทึ่งมากหลังจากฝึกฝนมา 2-3 เดือนเขาก็พบวิธีนี้ร่วมกับความเป็นอมตะรู้สึกเหมือนหลักการที่นารูโตะแจกจ่ายจักระให้กับพันธมิตรนินจาในช่วงสงครามโลกครั้งที่4พูดถึงเรื่องนั้นหลังจากที่เจ้าฝึกฝนความเป็นอมตะอย่างจริงจังแล้วสาวกที่ไม่กตัญญูของคุณจะกลับมาทำสิ่งต่างๆในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณจะถูกตบตายจากคุณหรือไม่จู่ๆความรู้สึกปลอดภัยของนารูโตะก็พุ่งปรี๊ดอดทนไว้เราชนะได้ในเวลานี้ดวงตาของนารูโตะเมื่อเขามองไปที่มินาโตะกำลังจะสว่างขึ้นและหากเขามองดีๆดูเหมือนว่ามีอักขระตัวใหญ่4ตัวเขียนว่าเจ้านายใหญ่ได้โปรดพาฉันไปทีอัญประกาศเดียวจากวันนี้ไปนารูโตะก็เต็มไปด้วยความหวังสำหรับชีวิตในอนาคต นอกจากนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชั้นเรียนแม่และลูกก่อนคลอดของคุชินะประจำวันของนารูโตะได้เปลี่ยนเป็นอืมมอจุดๆความหวังหรืออะไรสักอย่างมันเป็นภาพลวงตานารูโตะทรุดตัวลงเล็กน้อยและอดคิดไม่ได้ว่าจะมีลูกศิษย์ตายคนหนึ่งพ่อของฉันสอนฉันในฮาวายพอไปถึงนารูโตะพ่อสอนระหว่างเรียนก่อนคลอดฮิฮิฮิเวลาแห่งความสุขมักสั้นเสมอบางที 2-3 เดือนผ่านไปอย่างเงียบๆในครอบครัว3คนที่มีความสุขและในขณะที่ท้องของคุชินะพองขึ้นทุกวันโคโนฮะ10 ตุลาคม 2491 ก็มาถึงในที่สุด บทที่3กบฏเก้าหางมันเป็นคืนที่ธรรมดาดวงจันทร์อยู่กระจัดกระจายและชาวบ้านโคโนฮะก็เดินไปตามถนนเป็น2และ3บางคนก็ผอละออยหลับไปและบางคนก็ฝึกชุดรัดรูปสีเขียวแห้มสำหรับคนส่วนใหญ่ไม่ต่างจากปกติเลย ในถ้ำลับนอกหมู่บ้านอันบูหลายคนยืนเฝ้าอยู่ที่ประตูอย่างประหม่า ภายในถ้ำซารุโตบิบิวาโกะและผู้ช่วยของเธอนิโนโยชิดาโรสยืนอยู่ข้างเตียงของคูชิน่าคอยสั่งสอนและให้กำลังใจคูชิน่าอย่างประหม่าในขณะที่มินาโตะให้ความสนใจกับตราประทับเก้าหางบนร่างของคูชิน่าอยู่เสมอ ขณะที่เสียงกรีดร้องของคูชิน่าหยุดลงเด็กทารกก็ถือกำเนิดมาอย่างราบรื่น ทำไมเด็กคนนี้ไม่ร้องไห้นารูโตะลืมตาขึ้นและพบว่าเขาถูกโอบอยู่ในอ้อมแขนของหญิงชราคนหนึ่งก่อนที่เขาจะทันได้ตอบโต้เขารู้สึกว่าโลกหมุนไปราวกับว่ามีใครบางคนกำลังจับเท้าของเขาจากนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ก้นของเขาว้าวนารูโตะร้องออกมาอย่างไม่สะทกสะท้าน พวกผู้ใหญ่ก็หัวเราะกันตั้งแต่วันนี้ฉันจะเป็นพ่อมินาโตะร้องไห้ด้วยความดีใจเขาเป็นเด็กที่มีพลังมากบิวาโกะยิ้มและกอดนารูโตะไปทางคุชินะ นารูโตะมินาโตะตะโกนและยื่นมือออกมาแต่ทะเลสาบบิวาเลี่ยงอย่าแตะต้องเขาเขาต้องไปหาแม่ก่อนใช่ไหมฮะมินาโตะสะบัดมือออกอย่างเขินอายนารูโตะคุชินะเอียงศีรษะมองนารูโตะแม้ว่าคุณจะสามารถมองเห็นมันได้ทุกวันในพื้นที่ปิดผนึกแต่นี่คือการประชุมที่แท้จริง นารูโตะก็หยุดร้องไห้ลืมตากว้างมองแม่ของเขาในชีวิตนี้ว่าโอบิโตะกำลังจะมาเราต้องหาทางเตือนพวกเขานารูโตะเปิดปากของเขาว้าวฉันพูดไม่ได้เลยคำพูดทั้งหมดกลายเป็นการร้องไห้และฉันอยากจะพูดให้จบ โอเคหายใจโล่งออกโอเคนารูโตะดีขึ้นแล้วดีขึ้นบิวาโกะพูดพร้อมกับกอดนารูโตะแล้วพาเทียนลู่ไปด้านข้างเธอรู้ว่าคนอีกสี่รุ่นต่อไปต้องเสริมความแข็งแกร่งของผนึกดังนั้นเธอจึงไม่ควรเข้าไปยุ่งความดีของเขา มินาโตะที่อยู่ถัดจากเขาเข้าสู่โหมดอมตะแล้วและเขาก็เข้ามาจับมือคุชินะคุชินะแม้ว่าคุณจะเพิ่งให้กำเนิดนารูโตะคุณทำงานหนักมากแต่คุณยังพักผ่อนไม่ได้ต่อไปคุณต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับผนึกเก้าหางก่อนที่เขาจะพูดจบมินาโตะก็หายไปจากที่เดิมขวางคุไนที่แทงซารูบิบิวาโกะจากด้านหลัง คุณคือใครมินาโตะกำข้อมือของชายลึกลับในชุดคลุมสีดำไว้แน่นพร้อมหน้ากากเกลียวสีส้มอยู่ข้างหน้าเขาหากพวกอมตะไม่อ่อนไหวเพียงพอผลที่ตามมาก็เกินจินตนาการ ช่างเป็นเทคนิคการกระพริบเร็วเสียนี่กระไร มันคู่ควรกับแสงวาบสีทอง ชายลึกลับน้ำเสียงของอุจิวะโอบิโตะเป็นการชื่นชม3จุดสงบ3จุดความเกลียดชัง3จุดและความเสียใจ1จุด เป็นไปไม่ได้โอบิโตะไม่ได้แสดงอารมณ์คล้ายพัดลม ท้ายที่สุดบทละครของเขาค่อนข้างแคบไม่ว่าจะจริงจังหรือตลก ซารุโตบิบิวาโกะถือโอกาสกอดนารูโตะและซ่อนตัวอยู่หลังมินาโตะขณะที่เทียนเอลยูเตะกลับด้วยการเตะที่แหลมคมแต่การเตะนั้นว่างเปล่าไม่มีเพียงคุไนที่ผูกกับเครื่องรางจุดชนวน2-3อันเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ปล่อยให้เครื่องระเบิดที่นี่ไม่ระเบิด มินาโตะหายตัวไปทันทีด้วยเครื่องรางที่จุดชนวนระเบิดและปรากฏตัวขึ้นในกระท่อมไม้ซุงนอกหมู่บ้าน จากนั้นด้วยเสียงระเบิดกระท่อมไม้ซุงก็ทรุดตัวลงและมินาโตะก็กระโดดออกจากบ้านทันที สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อมินาโตะกลับมาที่ถ้ำคุชินะก็หายตัวไปซารุโทบิบิวาโกะยืนอยู่ข้างเตียงพร้อมกับอุ้มนารูโตะและเทียนหลูก็ค่อยๆยืนขึ้นในขณะที่กำท้องของเขาไว้ รุ่นที่4คุชินะถูกชายลึกลับพาตัวไปเราไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าคุณจะกลับมาทันที ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าไปพัวพันกับเราซารุบิบิวาโกะแนะนำสถานการณ์สั้นๆ เข้าใจแล้วเขามาที่นี่เพื่อคุชินะและเขาเลือกวันนี้ดังนั้นจุดประสงค์คือก้าวหางและข้อมูลก็รั่วไหลต่อไปเราต้องวางแผนให้แย่ที่สุดมินาโตะมีสีหน้าจริงจังและคุชินะเป็นผู้ชายเมื่อหางอสูรหายไปมันก็จะตาย และเมื่อหางทั้งเก้าควบคุมไม่ได้โคโนฮะจะได้รับความเสียหายมหาศาล มินาโตะวางมือบนไหล่ของซารุบิบิวาโกวาดาจิและเปิดใช้เทคนิคเทพสายฟ้าฟาดและทั้งสี่ก็ปรากฏตัวขึ้นโดยตรงในห้องทำงานของโฮคางิในเวลานี้ซารุโตบิฮิซานได้เข้ามาแทนที่มินาโตะเพื่อทำหน้าที่ราชการและเขารู้สึกงงเล็กน้อยเมื่อเห็นพวกเขาทั้งสี่คน มินาโตะพูดตรงๆว่าตอนนี้เป็นเรื่องด่วนโปรดอธิบายสถานการณ์เฉพาะให้นางบิวาโกะและนายซันไดฟังแล้วเทียนหลูจะพานารูโตะไปด้วยเรียนรู้เทียนจิจับนารูโตะจากแขนของซารุบิเลบิวะขณะที่มินาโตะหายตัวไปพร้อมกับทั้งสองคน เกิดบ้าอะไรขึ้นซารุโตบิฮิซานถามว่าเป็นไปได้ไหมที่คูชิน่าประสบอุบัติเหตุซารุโตบิบิวาโกะเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและการแสดงออกของรุ่นที่3ค่อยๆกลายเป็นเคร่งขรึมและโบกมือเรียกสี่แอนบุคำสั่งโคโนฮาเข้าสู่สภาวะสงครามแจ้งชางนินทั้งหมดให้ยืนขึ้นเมื่อใดก็ได้และจัดระเบียบพลเรือนด้านล่างทันทีจูนินเพื่อเข้าไปในที่พักพิงไปให้พ้นอัญญประกาศคู่ใช่4ทั้งสี่แยกจากกันทันทีและส่งเสียงเตือนเพื่อถ่ายทอดคำสั่ง หลังจากสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นโคโนฮะทั้งหมดก็ปฏิบัติการด้วยความเร็วสูงและเหล่านินจาก็รีบไปที่โพสต์ของพวกเขาในเวลานี้กองกำลังรักษาความปลอดภัยของอูจิฮาซึ่งรับผิดชอบด้านการรักษาความปลอดภัยและการป้องกันหมู่บ้านได้รับคำสั่งปกป้องผู้ที่ไม่ใช่ทหารให้อพยพ หลังจากได้รับคำสั่งอูจิฮาฟุยก็เริ่มจัดการงานทันทีระงับความคิดเห็นของเผ่าที่ขอการต่อสู้ระดมกองกำลังต่อสู้ทั้งหมดเพื่อดำเนินการตามคำสั่งและแม้แต่อูจิฮามิโกโตะที่เกลี้ยกล่อมเด็กก็มอบทารกซาสึเกะให้กับอุจิวัย5ขวบโบวีเซลแล้วรีบจากไป อีกด้านหนึ่งมินาโตะพาเทียนเอลยูกลับบ้านวางนารูโตะลงบนเตียงกอดเขาเบาๆแล้วพูดว่าพ่อจะไปรับแม่และกลับบ้านทันทีมินาโตะหันกลับมาและพูดกับเทียนลู่ว่าฉันได้เปิดใช้งาน barrier ป้องกันแล้วและนารูโตะจะขอให้คุณดูแลเขาในตอนนี้ใช่เทียนเอลยูรู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะไม่ช่วยอะไรมากนักดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงดูแลเด็กๆเพื่อให้ผู้ใหญ่สี่รุ่นไม่ต้องกังวล มินาโตะสัมผัสได้ถึงเครื่องหมายของเทพเจ้าสายฟ้าบนร่างของคุชินะและปรากฏตัวตรงข้างคุชินะที่เหนื่อยล้าและล้มลงกับพื้น คุชินะวอเตอร์เกตก่อนที่ฉันจะพูดอะไรมากกว่านี้โอบิโตะได้ควบคุมกรงเล็บยักษ์เก้าหางแล้วเหวี่ยงมันลงมาและมินาโตะก็กอดคุชินะทันทีและออกจากที่นั้นไปปรากฏบนต้นไม้ห่างออกไปเล็กน้อย โอ้เทคนิคบินเทพสายฟ้าสายไปแล้วแสงสีทองวาบอย่างไรก็ตามทั้งคู่เพิกเฉยต่อชายลึกลับที่พูดประชดประชัน ในเวลานี้ความโศกเศร้าและความโกรธในหัวใจของมินาโตะไม่สามารถระงับได้อีกต่อไปและหางทั้งเก้าถูกดึงออกมาแล้วซึ่งหมายความว่าเวลาของคุชินะกำลังจะหมดลงแล้วจุดๆหมิงนารูโตะสบายดีไหมไม่เป็นไรนารูโตะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วถ้าอย่างนั้นก็ดีอย่าคิดมากฉันจะพานายไปหานารูโตะเดี๋ยวนี้มินาโตะเหลือบมองคนลึกลับที่อยู่ไกลออกไปเล็กน้อยและใช้เทคนิค Flying Thunder God โดยตรงเพื่อนำคุชินะกลับบ้านและวางเธอไว้ข้างนารูโตะเบาๆนารูโตะดวงตาของจิอุซิไนเต็มไปด้วยน้ำตาเธอนอนตะแคงและกอด